สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำตุ๊กตาขนมปังขิงนะครับ มีส่วนผสมนะครับ เนยเค็ม น้ำผึ้ง อบเชย ผงขิงครับ น้ำตาลทรายแดงครับ แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟองครับ ขั้นตอนแรกนะครับ
Okay.
เราต้องใส่เนยลงไปละลายเนยในนั้นนะครับบาย โอเค ละลายมันไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ไม้พาย ใครที่ไม่มีไม้พายใช้ตะกร้อหรือช้อนก็ได้ครับ ต่อไปครับใส่น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนครับ ใส่ลงไป เข้ากันดีแล้วนะครับ ตอนนี้ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปครับ ใส่แป้งประมาณสามร้อยกรัมนะครับ โอเค คนให้เข้ากันครับ จากนั้นใส่ไข่ครับ โอเค ใส่อบเชยครับ น้ำผึ้ง แล้วก็ผงขิงครับ อ่ะ ตอนนี้แป้งได้ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ครับ เอาแป้งไปแช่ตู้เย็นหนึ่งชั่วโมงนะครับ
Okay.
ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนนวดแป้งนะครับ มา นวดได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ใช้พิมพ์นะครับ ลงไปแล้วก็เขย่าเขานิดหน่อย ตอนนี้นะครับเราเอาใส่พิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เราจะอบในความร้อน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง องศานะครับ ส่วนนาทีก็เป็น สิบถึงสิบสอง นาทีนะครับ ไป นี่ครับเอาใส่เตาอบเลย อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง องศา สิบถึงสิบสอง
Okay.
นาทีครับ เอาสิบแล้วกัน
โอเค
เราลองเปิดดู
หอมมากเลยนะ โอ้
ใช่
เฮ้ยน่ากินมากเลยอ่ะน้องดีเจ
ใช่
โอ้คุกกี้ของน้องดีเจนะคะ หอมมาก
ลองชิมดูครับ อร่อยครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวไปกินคุกกี้ก่อนแล้วอย่าลืมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย